ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมก็จะพามาดูในส่วนของบ่อเลี้ยงจิ้งหรีดนะครับผม บ่อนี้ก็คือหลังจากผมนำไข่นะครับ มาไว้รอฟักนะครับ เมื่อวานนี้ไข่ก็ฟักแล้วนะครับผม เดี๋ยวจะพามาดูกันนะครับ ว่าตัวจิ้งหรีดตัวเล็กๆนะครับ ลักษณะเป็นอย่างไรนะครับ นี่นะครับ ทุกท่านเห็นไหมครับ มันจะลักษณะคล้ายๆมดนะครับ นี่ตัวดำๆเล็กๆนี่ครับนี่ เดินยั้วเยี้ยยั้วเยี้ยเต็มไปหมดเลยนะครับ นี่ประมาณนี้เลยนะครับ นี่ เล็กๆด้านบนก็จะเกาะนะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่ เกาะอยู่ตามขอบเต็มไปหมดเลยนะครับ ซึ่งด้านบนตรงนี้เนี่ยผมติดเทปไว้นะครับ เทปลื่นนะครับ มันไม่สามารถขึ้นไปได้นะครับ มันก็จะเกาะอยู่ขอบๆนะครับ นี่แล้วก็จะเกาะอยู่ตามอ่าเขาเรียกว่ารังไข่นะครับ ที่ผมนำมาไว้เพื่อให้มันหลบซ่อนแล้วก็เป็นที่อยู่อาศัยนะครับ นี่จะประมาณนี้เลยนะครับ เต็มไปหมดเลยนะครับ นี่ นะครับ จะเกาะอยู่ตามรังไข่นะครับ นี่ อันนี้ฟักออกมาทั้งหมดแล้วนะครับ นี่ อันนี้จะเป็นในส่วนของ อ่าไข่ที่ผมนำมาไว้นะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่ฟักออกมาเป็นตัวดำๆเล็กๆนะครับ แล้วก็บริเวณคอมันจะเป็นสีขาวนะครับ คาดขาวอย่างนี้เลย อันนี้เป็นพันธุ์ทองดำทองแดงนะครับ เป็นจิ้งหรีด สายพันธุ์ทองดำทองแดงที่ผมซื้อมาจากตลาดนัดนะครับ เป็นตัวพ่อแม่พันธุ์แล้วผมก็ นำขุยมะพร้าวเนี่ยมาลองไข่ไว้นะครับ ตัวนี้ประมาณ แปด วันนะครับ แปดถึงเก้า วันเนี่ยมันก็เริ่มฟักเป็นตัวออกมาแล้วนะครับ นี่ ลักษณะแบบนี้เลยนะครับ นี่ เป็นตัวเล็กๆนะครับ เหมือนมดแบบนี้นะครับ นี่เล็กๆนี้เลย ทีนี้พอมันฟักออกมาแล้วนะครับ มันก็จะเริ่มทำการหากินนะครับ สิ่งสำคัญเลยเราต้องมีน้ำแล้วก็มีอาหารให้มันนะครับ นี่ผมก็ได้เตรียมมาแล้วนะครับ มาดูด้านนอกตัวนี้กัน ผมเตรียมอย่างไรนะครับ นี่เดี๋ยวให้ดูเลย ตัวแรกจะเป็นตัวนี้นะครับ นี่ อันนี้คือเป็นฟองน้ำนะครับ อันใหม่นะครับ ใช้อันใหม่ ฟองน้ำแล้วเราก็ชุบน้ำมานะครับ เพื่อที่จะให้น้ำเนี่ยมาอยู่ภายในนะครับ ตัวนี้เพื่อที่จะให้ตัวจิ้งหรีดตัวเล็กเนี่ย มันมาดูดกินนะครับ อย่าเทน้ำใส่กระบะหรือใส่ฝาอะไรไปวางไว้นะครับ มิฉะนั้นแล้วเนี่ยตัวจิ้งหรีดมันลงไปแล้วเนี่ยมันจะขึ้นไม่ได้นะครับ มันจะจมน้ำตายนะครับ ดังนั้นเบื้องต้น ในการให้อาหารเนี่ยควรให้ แบบเป็นฟองน้ำหรือพรมพรมไว้กับพวกหญ้าหรือว่าอาหารที่เราให้นะครับ อีกส่วนหนึ่งที่ผมให้ก็คือเลยเป็นตัวนี้นะครับนี่ อันนี้เป็นหญ้าหวานอิสราเอลนะครับนี่ ผมก็ทำการเก็บมาแล้วก็มาทำการ หักนะครับ ให้มันเป็นชิ้นเล็กๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็ทำการพรมน้ำไว้ เพื่อที่จะให้ตัวจิ้งหรีดเนี่ยมาดูดน้ำกินตรงนี้ได้เลย มันจะได้ไม่จมน้ำนะครับ แล้วก็จะมีส่วนของเปลือกกล้วยหอมนะครับนี่ ซึ่งเปลือกกล้วยหอมเนี่ยมันจะมีเยื่อใยแล้วก็มีน้ำค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็มันอ่อนเนี่ยมันจะสามารถที่จะมากัดกินได้นะครับ แล้วก็มีส่วนของนี่เลยครับ ข้าวสารต้มข้าวสารหุงสุกแล้วนะครับนี่ ผมก็นำมาใส่เพื่อที่จะให้มันมาแทะกินด้วยนะครับ อันนี้ผมจะไม่ได้ให้อาหารเม็ดหรืออาหารผงนะครับ ผมจะให้อาหารเท่าที่เราหาได้ก็คือเป็นเรื่องของ อ่าพืชผัก หรือว่า ผลิตผลที่เราเหลือใช้แล้วนะครับ มาให้มันรับประทานแทนนะครับนี่ตัวนี้ ก็เดี๋ยวผมจะนำในส่วนของ จุดถาดอาหารที่ผมเตรียมไว้เนี่ยมาวางไว้ในกระบะเลยนะครับ เพื่อที่จะให้มันมา กินนะครับนี่ ผมก็จะวางไว้อย่างนี้เลย ส่วนกระบะอันเก่าตัวนี้นะครับ ที่ เรานำไข่มาวางไว้เนี่ยที่มันฟักแล้วเนี่ยก็เอาไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ มาวางไว้ก่อน เดี๋ยวรอให้บางตัวหรือว่าบางฟองเนี่ยมันอาจจะฟักไม่หมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเราก็ไว้ตรงนี้ก่อน เราจะไม่สามารถนำออกได้นะครับ เนื่องจากว่าตัวมันเล็กนะครับ เราจะแยก ตัวมันกับตัวขุยมะพร้าวเนี่ยออกไม่ได้นะครับ เราจึงต้องเอาไว้งี้ก่อนให้ตัวมันโตก่อนนะครับ หรือให้มันติดกั๊กก่อนนะครับ เราถึงจะเอาออกนะครับ อันนี้ก็จะวางไว้ตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวตัวนี้ผมก็จะแบ่งนะครับ ไปใส่ถาดตัวนี้ด้วยนะครับ นี่ เพื่อให้บางส่วนนะครับนี่ มันมากินน้ำนะครับ มันอาจจะเริ่มหิวน้ำแล้วนะครับนี่ เราก็เอาไว้ตรงนี้นี่ให้มันมากินนะครับ ส่วนตรงนี้เราก็หานะครับ อะไรมาวางไว้เพื่อที่จะให้มันเดินหรือว่ามันไต่ขึ้นมาได้นะครับนี่ เอาตัวพวกเศษหญ้านี่แหละครับนี่วางไว้ เดี๋ยวมันก็จะไต่ขึ้นมาตามกลิ่น หรือว่าตามอาหารที่มันต้องการหากินนะครับ เดี๋ยวมันก็จะไต่ขึ้นมานะครับ อันนี้ก็เป็นอายุหนึ่งวันนะครับสำหรับจิ้งหรีด ชุดนี้ที่ผมทดลองทำการเลี้ยงดูนะครับ เดี๋ยวจะมาดูกันนะครับว่า หลังจากนี้อีก กี่วันนะครับ ลักษณะความเปลี่ยนแปลงจะเป็นอย่างไรนะครับ นี่ พอผมเริ่มเอา อาหารนะครับ แล้วก็น้ำพรมๆไว้เนี่ยมาวางไว้นี่ มันก็เริ่มจะเดินแล้วครับนี่ มันก็จะเริ่มเดินมาหากินนะครับ นี่มากินน้ำนะครับนี่ มันได้กินน้ำนะครับ เดี๋ยวมันก็จะเดินมาหากินนะครับ เพื่อนๆ นี่ประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนถาดตรงนี้นะครับ ก็เป็นถาดที่เป็นกระดาษนะครับ เป็นแบบแผงกระดาษ อาจจะใช้ได้ไม่กี่รอบนะครับ เนื่องจากว่า พื้นที่เราเลี้ยงเนี่ย เดี๋ยวมันก็จะทำการถ่ายมูลนะครับ จะมีความชื้นนะครับ บางทีมันก็จะมากัดแทะกินในส่วนของถาดล้างไข่นี้ด้วยนะครับ อาจจะใช้ได้ประมาณ สองสาม รอบนะครับ เราก็ต้องมาเปลี่ยนใหม่นะครับ อันนี้ก็เป็นชุดทดลองเลี้ยงนะครับ นี่ เลี้ยงในกระบะอย่างนี้เลยนะครับ พื้นที่ก็ประมาณ หกสิบ คูณประมาณ สี่สิบ เซนติเมตรนะครับ ไม่ใหญ่นะครับ ถ้าเลี้ยงเต็มที่ก็น่าจะได้ผลผลิตน่าจะไม่เกินสองกิโลกรัมนะครับ ตัวนี้นะครับ น่าจะประมาณนี้เลยนะครับ เบื้องต้นเดี๋ยวลองให้หญ้าหวาน ให้เปลือกกล้วย ให้ข้าวสุก แล้วก็ให้น้ำด้วยฟองน้ำนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้าปริมาณมันเยอะขึ้นนะครับ มันหมายถึงว่ามันเริ่มตัวใหญ่ขึ้นเนี่ย เดี๋ยวผมจะทำการเพิ่มนะครับ ในชุดของถาดอาหารนี้ไปไว้ด้านล่างอีกชุดหนึ่งแทนนะครับ เนื่องจากว่า อ่า มันตัวมันเริ่มใหญ่แล้วนะครับ มันจะแย่งอาหารกันค่อนข้างเยอะนะครับ จิ้งหรีดเนี่ยมันจะกินค่อนข้างเยอะนะครับ กินเยอะนะครับ พวกหญ้าพวกผักเนี่ยมันจะกินหมดเลยนะครับ ยิ่งถ้าเป็นอาหารเม็ดของจิ้งหรีดโดยเฉพาะเนี่ยครับ มันกินค่อนข้างเยอะนะครับ แต่มันกินไม่บ่อยนะครับ หลักสำคัญเลยก็คือเรื่องของน้ำนะครับ น้ำอย่าให้ขาดแต่อย่าให้มันมีเยอะเกินไปนะครับ ควรหาภาชนะหรือหาฟองน้ำมาทำการซับน้ำไว้ให้มันมาดูดกินนะครับ มันตัวเล็กอยู่นะครับ เดี๋ยวมันจะขึ้นมาแล้วก็ติดกับน้ำแล้วก็จะจมน้ำตายนะครับ อันนี้เป็นหลักสำคัญเลยเรื่องน้ำนะครับ ดูแลให้ดีอย่าให้เยอะเกินไปนะครับ แล้วก็สิ่งอื่นนะครับ ในเรื่องของศัตรูมันเนี่ยก็จะมีมดนะครับ มดเนี่ยจะเข้ามา จับตัวจิ้งหรีดไปกินนะครับ เราก็จะทำการนี่ ผมก็นำช็อคนะครับนี่ ช็อคที่กันมดเนี่ยมาขีดไว้นะครับ นี่บริเวณรอบๆของบ่อนะครับ นี่ขีดไว้รอบเลยนะครับ นี่ด้านนี้ก็ขีดนะครับ นี่ขีดไว้เลยนะครับ เพื่อป้องกันมดมันขึ้นมาไต่นะครับ แล้วก็มาเอาจิ้งหรีดไปกินนะครับ มดสำคัญนะครับ เป็นศัตรูสำคัญเลย ส่วนด้านบนนะครับจำเป็นต้องมีฝาปิดนะครับ อันนี้ต้องมีฝาปิด ผมก็จะมีตัวนี้นะครับ นี่ เป็นฝาแบบนี้นะครับทำเป็นตะแกรงตะข่ายพลาสติกปิดไว้ชั้นหนึ่งเพื่อระบายอากาศนะครับ ด้านบนก็จะมีศัตรูก็คือพวกนกนะครับ นกนะครับ พวกแมลงต่างๆ แล้วก็พวกจิ้งจกนะครับ มันจะกระโดดเข้าไปนะครับ พวกนี้ถ้าเกิดมันเข้าไปแล้วเนี่ย เอาออกค่อนข้างยากนะครับ เราจึงต้องทำฝา นี่ แบบนี้ สามารถปิดแล้วก็ล็อกนะครับ ล็อกตัวนี้ไว้ เพื่อป้องกันศัตรูที่มันอาจจะมาจากด้านนอกขึ้นมาด้านบนตัวนี้นะครับ แต่สำคัญเลยก็คือต้องทำการระบายอากาศด้วยนะครับ นี่ เป็นตะแกรงระบายอากาศอย่างนี้ เนื่องจากว่าพื้นที่เลี้ยงเนี่ยมันค่อนข้างจะแคบนะครับ บางทีการระบายอากาศไม่ดีความชื้นสะสมนะครับ อาจจะเป็นเชื้อราได้นะครับ เนื่องจากว่าเราให้น้ำไปมันจะมีมูลของจิ้งหรีดอยู่ด้านล่างเองครับ อาจจะเป็นเชื้อรา ทีนี้เชื้อราเนี่ยมันก็จะมาทำร้ายในส่วนของตัวจิ้งหรีดเราด้วยนะครับ ดังนั้นเรื่องความชื้นเรื่องให้น้ำเนี่ยสำคัญมากนะครับสำหรับการเลี้ยงจิ้งหรีดนะครับ วันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวมีความคืบหน้าอย่างไร ผมจะมาอัปเดตลงวิดีโอให้เพื่อนๆรับชมกันต่อไปนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ